สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่ต้องรักนะคะ ชวนกินข้าวกันนะคะ วันนี้ก็ทำอาหารใต้กินเองนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ มีมีน้ำพริกกะปินะคะ มีน้ำพริกกะปิอืมอร่อยนะคะ มีน้ำพริกกะปิด้วย แล้วก็มีสตอปัดกุ้งนะคะ และนี่แกงคั่วสตอกุ้งหน่อไม้ค่ะอืมนะฮะแล้วกะปินะคะวันนี้นะคะพี่ต้องเนี่ยใช้กะปิอย่างดีเลยนะคะ ใช้กะปินี่ของครัวคุณต้องเองนะคะกะปิกุ้งนี่กะปิกุ้งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างดีเลยนะคะ สั่งมาจากจังหวัดตรังนะ อร่อยมากกุ้งแท้ๆไม่มีอย่างอื่นปนเลยนะคะ กุ้งล้วนๆนะฮะแล้วก็นี่ก็กินกับข้าวไรเบอรี่นะคะ อร่อยแน่นอนนะคะ นี่คือเป็นของโปรดดิฉันเลยค่ะ แกงคั่ว แกงคั่วตอไก่บ้านนะคะ แกงคั่วสตอไก่บ้านเนี่ย ร้อยอย่าบอกใครหนองเออพี่บอกเลย อืม แต่ว่าพี่บอกนะคะ <laughs> ทำไมต้องมีแต่ว่าด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจนะ อืม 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 ร้อยจัง อืม อืม ชอบต่อรสเนาะ ผมจุ่ม อืม กินเข้าไปกับวันนี้ หนังพัดต่อ ครัวต่อ แล้วก็ นอกดกต่อ อืม โอ้ย อืม อืมร้อน มากินกันนะ เดี๋ยวพี่ต้องจะเพิ่มไปดูเดี๋ยวอาหารให้ดูนะคะ มาค่ะ นำเสนอค่ะวันนี้นี่น้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิ มีผักแหนมมีสตอมีมะเขือมีมะระ นี่ แล้วมานี่ สตอผัดกุ้งค่ะคุณคะสตอผัดกุ้งนะคะ นี่ฝีมือไม่ต้องเอง และนี่ก็คือแกงคั่วตอหน่อไม้ นะคะ แกงคั่วตอหน่อไม้ กินกับนี่ข้าวไรเบอรี่นะฮะ โอเคเลย ของความอร่อย และก็ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิหรือว่าผัดสตอนะคะพี่ต้องก็ทำจากนี่ค่ะ กะปินะคะ กะปิครัวคุณต้องค่ะนี่ให้ดูเนื้อนะเอาเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อ่านี่นะคะ นี่คือกะปิเคยกุ้งเอ่อหรือว่าเคยกุ้งภาษาใต้นะคะกะปิอย่างดีนะคะที่พี่ต้องนะคะมาใส่กับกับข้าวพวกนี้วันนี้นะคะนี่ใครสนใจกะปิกุ้งนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จากจังหวัดตรังก็สั่งกันได้นะคะ